ก่อนดูคุยแซ่บ show
อย่าลืมกด Subscribe แล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับ กดเลยครับ
เดี๋ยวนี้เลยค่ะ
แต่ว่าตอนนี้นะครับสำหรับใครที่หลาย ๆ คนได้ติดตามนะครับ Miss Universe Pathum Thani นะครับที่พี่ส้มเจ้าของรายการคุยแซ่บโชว์ของเราเนี่ยเป็น
ค่ะ ค่ะ
พี ดี อยู่ในตอนนี้นะครับต้องขอยินดีต้อนรับนะครับ
ค่ะ
Title Sponsor ของเรา Miss Universe Pathum Thani Presented by AURA RICH นะครับ
อ่า
เย
แล้วบอกเลยนะ
้
ที่เห็นอยู่เนี่ย แค่น้ำจิ้ม แค่น้ำย่อยเท่านั้นนะคะสำหรับการจัดงาน Miss Universe Pathum Thani สองพันยี่สิบห้า เนี่ยนะคะ ของ พี ดี ส้มณัฐพรเนี่ยนะคะ บอกเลยว่ายังต้องติดตามอีกเยอะมาก ความเคลื่อนไหวขอให้ตอนนี้ทุกคนดู Facebook อยู่ใช่ไหม เดี๋ยวระหว่างเราเบรกนะ เข้าไปกดนะ ไลค์เอาไว้ก่อนเลย Facebook Miss Universe Pathum Thani นะคะ ถ้าใครสนใจร่วมประกวดก็สามารถที่สแกน คิว อาร์ Code ที่มุมจอตอนนี้ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอได้เลยนะคะ
ครับ
ดูรายการคุยแซ่บ show จบแล้ว
อย่าลืมกด subscribe
รวมถึงกระดิ่ง
กิ้งกิ้ง
กิ้งกิ้งไหมกิ้งกิ้งไหม กดยังไงนะ
กดกระดิ่งเลยนะ
กิ้งกิ้ง กิ้งกิ้ง